ทำไข่ลุยสวนแต่ผักไม่มีเยอะ มีถั่วงอกทำได้ ทอดไข่ใส่เพื่อนๆ ป้าทำไข่วันนี้ กิน ใส่อูด ใส่ถั่วงอกกันข้าง ใส่ฮอทดอกเข้าไป <laughs> ใส่ถั่วงอกด้านข้าง เข้าไปเพื่อนๆ อาหารเช้าของป้าในป่า เดี๋ยวจะพาไปดูนก ส่งเข้ามาก่อน พูดดังไม่ได้เดี๋ยวพวกมันหนี หน้าหนาวจะเอาอาหารไปให้มันกินค่ะ มันพากันหากินไม่เป็น ที่สวีเดนเขาจะทำอย่างนี้ ทุก ครอบครัวเอาอาหารให้ นกกินค่ะ ใส่น้ำเสร็จก็จะรินออกแบบนี้ค่ะเพื่อนๆ แล้วก็จะ <coughs> ทิ้งไว้อีกจนกว่า ว่าเราจะพอใจนะ พอใจว่าจะเอา ให้ รากมันสั้นหรือยาว เจอถั่วงอกขึ้นแล้วค่ะวันนี้เพื่อนๆ คิดว่าพอดีกินแล้ว จะเอาถั่วงอกขึ้นแล้วค่ะวันนี้ ใส่ถั่วงอกด้านข้างต่อ สวยไหมคะ เสร็จเรียบร้อยเพื่อนๆ Mat färdig, darling.